มากเกินเจ๊เออพอแล้วพอแล้ว
พอบ่
กินได้อีดีบ่ กินได้จริง ๆ ใช่ไหม
กินได้ เนาะ
โอ้วันนี้หน้าตาสวยงามเด้นี่ ตำชั่ว
ตำซั่ว นัวแหละ
เอาละบ่ เอ้ยแดดร้อนๆเด้อเปรี้ยวๆเผ็ดๆแจ้งวาบแจ้งวาบ
ต้องถาดมาใส่ ขึ้นจะถาด
เดี๋ยว ใครเห็นอยากกินก็บอกเด้อป้าได้ไปเปิดร้าน คนตำก็วันละครกก็ปิดร้านพอดีเลยเด็จ้ะ วันหนึ่งตำครกเดียวก็พอ
เดี๋ยวหลายโคกอยู่ดอกแต่ละมือแต่ละมือเอาไว้เอาไว้
จังสั้นบ่ บ่ส่งอีกเทื่อบ่
เดี๋ยว
กากหมูนี่ตั้งแต่ปีไหนอ่ะ
ว้ายเขาจะซื้อ
62บ่6 62 63ซะเนาะ
63 จะซื้อมานี่ล่ะ
ยำไว้อยู่บ่ แต่มันกรอบเด้เจ้านี่เขากรอบ
แซ่บอยู่
ถ้ามีปันมันก็จะกวบกวบถ้าไม่มีปันมีแต่เหงือกก็แปะแปะ
เห็นบ่ ผักดอง
บ่ซอยจักนิดบ่แยกถ้วยก็ได้เด้เตี้ย
เฮ้ยฉันก็จะว่าตำสั่วบ้าง
โอ้ยเขาแยกกินก็มีเขาซอยฝอยๆ
เดี๋ยวผู้มีแขว แค่นี้สักก่อนเดี๋ยวบ่อิ่มเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวอีก
เอาอีกบ่
อยู่บ้านแล้ว
โอ้เห็นอย่างนี้อย่างเพชรเด้อจ้ะ
อ๋อบักพริกแดง อันนี้ นิ่มเลยนะ
จะจับคนให้ดูตอนนี้คนก็เหี่ยวอากาศกำลังร้อนเหี่ยวยิ่งกว่าพักอีกคน พอแล้วบ่
ย่าง มันอยู่
อ๋อ มาเด้อจ้ะมากินด้วยกัน ป้าจะซื้อข้าวเหนียวมาหุงกินดาป้าก็ลืม มัวแต่หนีโรคโควิด
นี่สิอดตาย
ลืมนั่นลืมนี่ บางทีบางอย่างเขาบางร้านเขาก็ไม่เปิดร้าน
เดี๋ยวเด้อ มันนี้กินแค่นี้ละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอีปออีแม่ถ้ากินเท่านี้หมดวันก็อีปอ
เนี่ยมันนี้กินแค่นี้ได้พี่น้องเลย
โอ้
ของแนวผู้เฒ่าเพิ่นมัก ผู้เฒ่าก็มักเด็กน้อยก็มักดีได้นี่ อ่ะโอเค
โอ้ละบะ
เป็นไง โอ้ก็สิจัดได้พี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องปองปายสุบูสุคนเนาะจ้ะ นี่ ตามแล้วกะเป็นจังซี่ละพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง อันที่ตำวังหันในลา ออกมาแล้วก็เป็นจังซี่ละพี่น้องเอ้ย ที่ร้อนช้อนกลาง ล้างมือว่าสั่นตั้งแต่ไข่โควิดมานี่ อันพี่น้องเอ้ย คอยเราได้นั่งกินแต่ผู้เดียวอยู่ อันว่าตอนใดกับตอนใด
ผักมีอีหยังแน่
นั่งกินแต่ผู้เดียว
บอกซื้อเพิ่นแน่เออ
โอ้ผักบ่ อันนี้ก็ใบบักกอก
ใบมะกอก
ใบบักกอกมาจากตลาดแล้วก็อันนี้ผักขาพี่น้องผักขาผักขาบ้านเฮานี่ล่ะ
ผักชะอม
เออดีละก็กะหล่ำขาวแล้วก็อันนี้ผักบุ้งดีละพ่อหา
เออ อันนี้ ผักบุ้ง
อันใดอันพ่อได้กินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ใบมะกอก
กินน้ำกันเด้
ยอดสะเดา
อ
ผักชะอมใบมะกอก
ใบบักกอกผักขายังวะ ผักบุ้งยังวะผักกาดขาวได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแล้วก็อันนี้
ผักชะอมทำภาษาข่อยเสียไปอีก
ผักดองพี่น้องผักดอง กินกับกากหมู กากหมูกรอบๆอยู่เลยพี่น้องนี่
อีหลีปะ
มันไม่ยังกินแกมกับอันนี้แล้ว อันนี้ก็ลูกชิ้นปลา มากินมาเด้อพี่น้องเอ้ยใส่มือเลย กินผู้เดียวนะ ตอนนี้ต้อง บ่มากินร้อนช้อนกลางได้กินร้อนช้อนกูนี่วะกินผู้เดียว เตรียมสวนมาหลายอยู่หรอก
โอ้ยแมงวันก็มาเป็นนางเอกเด้ธรรมชาติของแท้
ผักขา
ถ้าไม่ออกมามันก็จะไม่ได้ธรรมชาติ
ธรรมชาติโผดไหม นั่งกิน คนไทยก็นั่งห่างกันคนละเมตรอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอย่าว่าไกลกันเด้อ
ต้อง
ซุมื้อนี้บ่ต้องไประวังไผ ระมัดระวัง
ระวังกันเอง อันไหนเจ็บป่วยก็กักกักบ้านใครบ้านมัน ตายเป็นครัวครัวบ้านบ้านไป
ตายยกครัว
อย่าไปตายเป็นอะไรพร้อมกันไม่ดี
มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
บ้านเดียวกันได้ก็ห้องใครห้องมันเด้จ้ะ จะพูดกันก็ใกล้ชิดไม่ได้ ห่างว่าใช้เสียงโหวกเหวกโวยวายเอา แซ่บบ่ ทำหน้าแซ่บๆ มึนๆ มึงปะไร
คือบอกเกี่ย
โอ้ ขนมจีนเจ้านี่เส้นจะนิ่มเด้อจ้ะ ทุกอย่างแม่ ถ้าของทำก็ฝีมือใครฝีมือมันเนาะจ้ะ บางเจ้าเส้นอาจจะสวยไปเบิ่ง แต่ว่าจะเหนียว จะยาว แต่อันนี้เส้นก็ปานกลาง แต่คือจะนุ่ม พ่อใหญ่แม่ใหญ่แกกิน แกกินแกชอบ
แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ผู้มักที่มักเส้น
ที่ลืมหูลืมตาแน่ เออ โอเค คิดว่าหลับตากินว่ะ
เมินอยู่ได้นี่พี่น้อง เมินตากินอยู่
เออ ทำหน้าชื่นมื่นแน่ แดดจะร้อน 100 องศาก็ทำหน้าเหมือนสดชื่น หิมุงหิมะตกอะไรไปนู่นแม่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย นั่งก็ยากยาก ไปยัง บรรยากาศก็ให้ บางทีแดดก็ยังแดด มากิน ท่ามกลางสายลมแสงแดดที่แผดเผา ย่านไข้โควิด ต้องฆ่าเชื้อมันไว้ก่อนพี่น้อง ไข้โควิดบ่ตาย คนก็ตายพี่น้อง
ท่ามกลางธรรมชาติ แมงวันยุงก็ส่วนหนึ่งของธรรมชาติของเราวันนี้ ก็ขอเชิญเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่รู้จักป้าเนาะ ธรรมชาติของเราก็ ป้าก็ขอกำลังใจเบิ่งเด้อจ้ะ จักนิดจักหน่อยก็ยังดี กดไลค์กดติดตามให้ป้าจักนิดเบิ่งเด้อจ้ะ พอผีไม่หลอกป้าเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องโลกโซเชียล ทุกวันนี้ไปถนนก็โล่งเด้ หาหมู่ไม่เห็น ไอ้ข้างหลังก็เงียบกิ๊บ ผีเหมือนผีจะหลอกเอานี่ไหม มาในโลกโซเชียลยังไงก็อยู่กับบ้านกันก็ยังดูโทรศัพท์กันอยู่เนาะจ้ะ ก็ขอกำลังใจจักนิดจักหน่อยจ้ะ
ทักกันมาเด้อพี่น้อง
ในโลกโซเชียล พอผีไม่หลอกป้าเด้อ
ทักกันมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เปรี้ยวบ่
อันนี้บ่ เดี๋ยว
ท่ามกลางดวงตะวันดวงเดียวกันเด้อพี่น้อง ที่อยู่ในประเทศไทยและนอกประเทศก็ดี เรายังใช่ตะวันดวงเดียวกันอยู่เด้อจ้ะ ภาษาไหนก็ทักมาได้เบิดให้ป้าเข้าใจแล้วกัน จะต่างประเทศต่างชาติป้ายินดีต้อนรับหมด
ถ้าคุยกันหูเรื่อง
ถ้าคุยกันรู้เรื่องโอเคหมดเลยจ้ะ กดไลค์ยกนิ้วโป้ เรายังใช่ตะวันดวงเดียวกันอยู่ เรายังใช่พระจันทร์ดวงเดียวกันอยู่
อันนี้มันหยอดมันหน่อย
โอ้อ้วเดี๋ยวจ้ะ
บ่หยอดมันหน่อยมันจะฝาดแหน่ไม่ออกฝาดสมๆต้องให้ใบมันใหญ่ ง่ายกว่านี้ง่ายทำนี่อันนี้มันสิออกสมๆฝาด
สลัดแรงหลายแม่กระเด็นมาโดนข่อยแม่
กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ไข่โควิดมากินแต่ผู้เดียวพี่น้องเลย
นั่งห่างๆกันนะดีแล้วดีกินกันคนละทีดีแล้ว
บ่ น้ำหนักก็จะขึ้น
โอ้ยมันขึ้นมันก็ขึ้นไม่เยอะดอกขอเดียวมันไปไหนไม่ได้ดอกมันก็อยู่ไอ้ขอเดียวนั่นแหละ
จำได้ก็สิคงที่ไว้60พี่น้องเอ้ย อย่าให้เกิน
เฮ็ดบ่
ถึงแซ่บถึงนัวพี่น้องเอ้ย มาอยากมากินน้ำกัน
ก็ คนพากินพาคุยก็จะสีเจียวไปหน่อยเด้อจ้ะ ก็ พากด พาสแกน QR code หม้อไฟจ้ะ3 วัน 3 คืน โอ้ยกินไม่ได้นอนไม่รับยามนอนก็ไม่ได้กินยามกินก็ไม่เคยได้นอนดอกจ้ะพะวง
เนี่ยเป็นแบบนี้แหละ
มันก็เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ที่เราควรได้เนาะโทรศัพท์ยังไงมันก็ไม่เข้าเด้อจ้ะ โอ้ยวันนี้วะวาบเลย เอ้ยมีผู้ใจดีผู้ใจบุญเขาทำให้จ้ะ
<laughs> ตั้งแต่เขาเฮ็ด
ก็พอได้ลง ทะเบียนสำเร็จตะเขาค่อยชั่วหน่อยจ้ะ อุ้ยเล่นเอาคนแก่3 วัน 3 คืน
ไปรับน้อย
มาเด้อจ้ะ มาติมาชมกันเด้อจ้ะ จะทั่วโลกเลยก็ได้จ้ะภาพนี้เผยแพร่ไปประเทศไหนก็
ใครเบิ่งเฮาว่าเขาจะเบิ่งแต่ไข่โควิดคือกัน
อย่าเครียดเด้อจ้ะ อย่างป้า ป้ายังไม่เครียดเลย แค่ป้ากินไม่ได้นอนไม่หลับแค่นั้นแหละ นอกนั้นป้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสของป้าดี หน้าอาจจะดูซีดเซียวไปสักหน่อย
ตั้งแต่เขาให้เงินค่าไฟหม้อไฟนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้หลับได้นอนยังวะ ย้อนอันทากดเขานำเขานี่ล่ะ
กดแล้วก็เด้งออก กดแล้วก็เด้งออก โอ้ย อย่างนุกเลยเด้ หางานให้คนแก่ทำเด้ จะให้ดีๆ ถือมาให้เอาไว้เป็นรายชื่อซะก็แล้วไปเด้ อู้
อันแฮงเฮ็ดบ่เป็นอยู่
อู้ ยังมี
การมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ ให้ผู้เฒ่าเฮ็ดมันคือสิเฮ็ดเป็น บ่แม่นเด็กน้อยเนาะ พอจะได้เฮ็ดเป็น เด็กน้อยมันกดป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเข้าเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้อีหยัง
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บออกเลยเด้ ออกหมดเลยเด้ หาตาเหลืองสาดเซเลย โทรศัพท์ก็รวน คนก็เออเลอ อุ้ย ดูไม่จืดเล่าแล้ว แซ่บอยู่บ่
ถ้าสิกินเบิดนี่เขา โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เอาบ่กินให้เบิดอ่ะ เดี๋ยวมันจืดดิ
เดี๋ยวอ้วน
โอ้ย ใครไม่เข้าใจภาษาตรงคำไหนก็ถามมาได้เด้อจ้ะ ก็ใช่ภาษาอีสานทั้งหมดแหละจ้ะ ภาษาอีสานของแท้จ้ะ
จะกินตำบักหุ่งนี่บ่เคยได้เซามือเซาตีนเลยพี่น้องเอ้ย
เซาเท้า
เพราะหยัง ย้อนไล่แมงวันนี่ล่ะ
นั่นแหละของธรรมชาติ
บ่ออกมามันก็บ่มานำเด้พี่น้อง พอออกมานั่งกินน่ะมาโถ บอกว่าอย่าเข้าใกล้กัน ห่างประมาณ 1 เมตร
เอาพอ
ปาดที่โถ
เดี๋ยวจะอ้วนเตี้ยเอ้ย เอาพอให้ดู มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเด้อ ธรรมชาติของเราจ้ะ บายนะของยางก็ได้ เดี๋ยววันหลังก่อน ป้ากดเข้าไปเติมใหม่ บายนะของยาง
มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
อ่ะ โอ้
วันนี้ก็ผู้ใดอันหิว ผู้ใดอยากก็เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้คลิปนี้ก็มีมาฝากมาต้อนตามนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไว้คลิปหน้าจะมาบอกสู่กันฟัง นี่แหละสบายๆ สไตล์ธรรมชาติของเรา พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เอาทุกอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย
เจอป้า ธรรมชาติของเราก็ไม่ต้องตกใจดอกเด้อจ้ะ หน้าสดก็ไม่สดก็ใช่หน้าเดียวจ้ะ ก็
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ที่กดติดตาม สวัสดีจ้า